ประวัติความเป็นมา เป็นการละเล่นโดยเป็นเพลงที่มีการร้องเล่นในกลุ่มชาวบ้านที่มีอาชีพทำนา ในสมัยรัชกาลที่เจ็ด ประมาณ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กำเนิดเป็นครั้งแรก การละเล่นพื้นเมืองที่เก่าแก่แบบหนึ่งของชาวชนบทในภาคกลางของไทย แถบจังหวัดนครสวรรค์ ที่อำเภอพยุหคีรี ซึ่งเดิมเป็นประชาชนส่วนมากยึดอาชีพการทำนาเป็นหลัก ด้วยนิสัยรักสนุก ประกอบกับการเป็นเจ้าบทเจ้ากลอนของไทยด้วย จึงได้เกิดการเต้นกำรำเคียวขึ้น ซึ่งในเนื้อเพลงแต่ละตอนจะสะท้อนให้เห็นภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านอย่างชัดเจน ลักษณะการร้องไม่อ่อนช้อยเช่นการรำทั่ว ๆ ไป ถือว่าเอาความสนุกเป็นใหญ่ จะมีทั้งเต้นและรำควบคู่กันไป ส่วนมือทั้งสองของผู้รำ ข้างหนึ่งจะถือเคียว อีกข้างหนึ่งจะถือต้นข้าวแล้ว จึงได้ชื่อว่า เต้นกำรำเคียว สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง นายพงษ์ภิรมย์ ทับเอี่ยม สอง นางสาวสุชาวดี วรรณกิจ สาม นางสาวกมลพร ธรรมสาร สี่ นางสาวธนิดา จุไธสง ห้า นางสาวพลรัตน์ ทุดปอ หก นางสาวววิสา เดือนแจ้ง เจ็ด นางสาวศุภรัตน์ ดีรับรำ ชั้น ม หกทับสอง
มากันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่มามาหรือมาแม่มา มาเถิดนะแม่มามาหรือมาแม่มามาเถิดแม่นุชน้องพี่จะเป็นของให้น้องเป็นปี ต่อยตะริดติดตอดน้ำแห้งน้ำหยอดที่ตรงลิ้นปีมาเถิดนะ แม่มามาหรือมาแม่มามาเต้นกำยำยากันในนานี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่เอ้ยมาเต้นกำยำยากันในนานี่เอ้ย
นายเอ๋ยเอ๋ยราพ่อมามาหรือมา พ่อมาฝนกระจายปลายนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ยเอ่ยอย่างไรเอ่ยฝนกระจายปลายนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ย
ไปกันเถิดน ง เอ๋ยราแม่ไปไปหรือไป แม่ไป ไปชมนกละกันทีในป่าไปชมพฤกษากันทีในไพร ไปชมนกละกันทีในป่าไปชมพฤกษากันทีในไพรไปชมชะนีผีไพรเล่นที่ในดงเอ๋ยเอ๋ยดงเอ๋ยไปชมชะนีผีไพรเล่นที่ในดงเอ๋
ไปกันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยราพ่อไปไปหรือไป
ย
พ่อไปน้องเดินขยิกจิกไก่ตามก้นพี่ชายไปเอ๋ยเอ๋ยไปเอ๋ยน้องเดินขยิกจิกไก่ตามก้นพี่ชายไปเอ๋ย